สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็ วันนี้เรา มาชมโซลาร์เซลล์ดูดน้ำ นะครับ พอดี ช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ เราก็เลยเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยดูดน้ำที่บ้านนะครับ ใส่ถังนะครับ ยังไม่ดูดจากบ่อบาดาลนะครับ ก็เดี๋ยวหน้าแล้งผมก็จะเอาไปดูดบ่อบาดาลนะครับ ก็ตอนนี้มันว่างก็ เอาไว้มันก็ ไม่ได้ใช้งานเนาะก็ใช้งานมาสักหน่อยนะครับ ก็ นะครับแล้วก็ต่อสายมาแล้วก็มาลงกล่องนะครับ control นะครับ แล้วก็จะไปสายไปนู่นนะครับ นี่ครับ ไล่ไปไล่ไปก็จะมา หาปั๊มนะครับนี่ครับปั๊มจะอยู่ในโอ่งนี้นะครับ ก็สำหรับ ถ่ายน้ำขึ้น นะครับ ขึ้นถังนะครับ ก็ มาดูน้ำกันนะครับสองแผง จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีตัวนี้ต้อง4แผงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู น้ำกันนะครับ นี่ครับ เอาจะเห็นไหมเนี่ย นี่ครับน้ำ ออกงี้เลย ออกแบบแรงมากนะครับ นี่สองแผงนะครับ ดูนะครับ ดูน้ำสองแผงนะครับ ท่อนิ้วหนึ่งจริงๆมันเป็นท่อนิ้วสองนะครับ ผม ลดให้เหลือนิ้วหนึ่งนะครับ เพราะว่า สายที่บ้านมันเป็นสายนิ้วเดียว เราก็เลยไม่ต้องซื้อสายใหม่นะครับ ก็ ชมคลิปง่ายๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ใช้แค่สองแผงก็ดูดน้ำได้แล้วครับ น้ำแรงนะครับ ก็ประมาณ 4,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณ 3-4 พันนะครับ ต่อชั่วโมงก็ ใช้ได้นะครับสองแผง ก็ต้นทุนน้อยนะครับ ถ้า ใช้ หลายแผงมันก็ต้นทุนมันเยอะ อันนี้ใช้แค่สองแผงก็ดูดน้ำได้แล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ